เอาละครับก็อยู่ในรายการ sprakzestgamer ตอนนี้อยู่ในเกม GrandThefAutoV Story Mode นะครับ <coughs> ก็อยู่ในภารกิจไปเผาบ้าน O'New นะฮะ นั่นแหละเราจะไประเบิดบ้านเผากระท่อมกันนะ โอเค
Trevor Phillips.
นี่โทรมาเลย
Elwood O'Neill! Fuck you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 !
Trevor, it's business.
That wide-eyed idiot was mine!
It's business, fella. You want to discuss it?
โอ้ยเป็นหวัด
We're at the farm. Ernie, Earl, Walton, Wynn, Dale, Doyle, Daryl, Dan, all of us.
Start writing those names on tombstones, 'cause I'm on the way to your lab and we're gonna see how much of a family meth business you got when I'm done! All of you are going to die!
เหมือนเทรเวอร์จะอยากฆ่าอย่างเดียวเลยโอ้ยโอ้ย ขึ้นไป โอ้ เลย เฮ้ย โอ้ ถึงแล้วเอาทำไมมันอยู่ตรงนี้ ต้องมาทางนี้ เออ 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 นี่ไงบ้านแม่ง จะบุกหรือ stealth ดี อย่างเทเวอร์นี่จะบุกหรือ stealth ดี
Oh, shit!
คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
I just spoke to that maniac Trevor. He's coming. Get down to the meth lab to protect it.
เทเวอร์มา
I hope he don't get through these idiots, but we know they're idiots. Come on, let's go see them Chinese fella.
เหมือนจะสั่งให้ ระวังเทเวอร์ไว้นะ
Oh, how many brothers you got, you inbred freaks. I don't know how I'm gonna do it, but I'll kill the lot of you.
ตายคู่ มีปืนอยู่เหรอ เดี๋ยวไอ้นี่ดีกว่า stealth เดี๋ยว stealth ดีกว่า ไอ้นี่ดู เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย จะรู้เรื่องหมดเนี่ย บึก โอเค ลงไป stealth ดีกว่า ไปไปไปเงียบเงียบเงียบ ไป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  ไป stealth ไป stealth ปึ๊ก
Oh, fuck me!
รับ
Fuck me!
อะไร ทืบกระทืบกระทืบ กระทืบเฮ้ยเฮ้ยแม่ง รู้ตัว
Get your own fucking business!
ไอ้เหี้ย ชิบหายแล้ว โอ้โห
Here I come, you prick!
เยอะเยอะ เยอะเยอะ หลบก่อนละ อยู่ไหนบ้างวะเนี่ย เห็นแล้วเห็นแล้ว
Don't look like a larger operation to me.
หนึ่งตัวระเบิดเฮ้ยเดี๋ยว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 ระเบิดระเบิดระเบิด
You motherfucker!
Motherfucker motherfucker
Size.
หลบตรงนี้หลบตรงนี้ชิ ยิงมาจากไหนวะ
Fucking O'Neill's!
Fucking O'New เผาระเบิดระเบิด
How about a merger, you prick?
เฮ้ยยิงมาจากไหนวะ งงไอสัตว์งง
It's over!
Come on อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว อยู่ในบ้านใช่ไหม ยิงยัดบ้านยิงยัดบ้านยิงยัดบ้าน
You assholes!
ยิงยัดบ้าน ยิงยัดบ้าน ไอสัตว์ มาไหนอยู่ไหนนี่อยู่ไหนนี่
Take over time!
จำได้อยู่ตรงนี้ตัวนึง ไหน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 โผล่มาโผล่มา กองปฐมพยาบาล อยู่ในบ้านเห รอ
Keep him out of the lab! He's inside, look out!
Get your own fucking business!
โอ้ยโอ้ยลูกซองลูกซองโห
You gonna die in this cookhouse.
หลังเอาเดี๋ยว หลบตรงนี้หลบตรงนี้
Don't look like a larger operation to me.
เข้าในบ้านแล้ว ขึ้นไปชั้นบนก่อน
Fuck Trevor Phillips, man! Fuck him!
อยู่ไหนบ้างห้องนี้ มีผู้ใดไหม อ๋อไอ้นี่ที่หลับสอง
Hey, back to your fucking trailer!
อะไรวะ fucking table อยู่ในห้องนี้สองตัว
Screw you!
ไม่อยู่เลยวะ เข้าเลย เฮ้ย
Are you trying to get shot?
Fucking O'Neill's!
มาแล้วมันต้องมาตรงนี้แน่ ดักดัก
You gonna be buried in this basement.
How about a merger, you prick?
เผาระเบิด โอ้ย
Get gone!
หน้าเฮ้ยไม่เนียนไม่เนียน โอ้ยโอ้ยเฮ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 ้ย
Man down! You're in our house now.
เฮ้ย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  จะตายจะตายหลบก่อน
Stay away! He ain't taking our train!
You asshole!
ได้ โอ้ยไอสัตว์
You get out this property.
อ่ะ ใช่ ง่ายกว่าเยอะ
Take over time!
มาตรงไหนวะ ให้มาตรงนี้ทำอะไรวะ เดี๋ยวกูมาถูกที่ป่ะเนี่ย เอาไอ้เป็นวัด เฮ้ยเดินไปไหนเทเวอร์ เข้าไปในห้องนี้ ไฟเป็นลามวะ ให้ทำอะไร เฮ้ยบอกกูหน่อยเฮ้ย ไอ้สัตว์ชิบหายละเทเวอร์กูโดนขัง ชิบหายเทเวอร์โดนไฟขัง เฮียออกก่อนออกก่อนออกก่อนไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย โอ้ย ไอ้สัตว์ระเบิดจนไฟไหม้บ้านเลย อย่างนี้กูทำภารกิจไม่ได้เลยวะ เฮ้ย อย่าตลกอย่าตลก เข้าทางหน้าบ้านดีกว่า ไฟจะไหม้บ้านนะจังหวะนี้ ไฟดับแล้วไฟดับแล้ว เอาหลงไอ้เหี้ยไปทางไหนวะทางนี้ทางนี้ ให้ทำอะไรกับตรงเนี้ย ให้ทำอะไรวะ บอกกูหน่อย เดี๋ยวต้องขึ้นไปชั้นบนวะ ชั้นบนเหรอ บันไดอยู่ไหนบันไดบันไดบันได โอเค มันมีชั้นเดียวไอ้บ้า แล้วให้กูทำอะไรวะ บอกกูหน่อย มาตรงนี้แล้วมาตรงนี้ ก็ที่เดิมดิวะ ให้กูหาอะไรนี้หรือเปล่า เมดที่อะไรวะ กด E E ทำอะไรได้ ไม่เกี่ยวมันอยู่ตรงเนี้ย ยิงพื้นแม่งไอ้สัตว์ เกี่ยวไหมไม่เกี่ยว ให้กูทำอะไรวะ ตรงเนี้ยประมาณตรงนี้ เดี๋ยวตัดก่อน ไอสัตว์ก็เดินงงอยู่ตั้งนานอยู่ข้างล่างโอ้โห
Closer, all right? You in.
โหโห ไอสัตว์ก็งงอยู่ตั้งนาน โอ้ย พี pick up
Well, look at this.
คลิกขวา เอาให้เผาจากจุด ไป โอเค
I'm gonna burn it to the ground.
เอาให้ท่วมเอาให้ท่วม เผาบ้านเผาบ้าน เดิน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 จงกรมรอบบ้าน โอ้ยเป็นหวัดอีก เทน้ำมันไป
Come on.
มอนคมอน ราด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  ไปตรงไหนออกนอกประตูใช่ไหม
Come on.
Come on โอเคออกมามามา นี่ลาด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  ปึ๊บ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  กำลังจะถึงจุดสุดท้ายจึบ เดี๋ยวแป๊บนึง โอเคจากนั้นก็ใช้ปืนยิง เราจะใช้กระบอกนี้ยิงกัน บึก เอาไอ้เหี้ย ข่วย ข่วย
Burn, you disrespectful prick!
เรียบร้อยเผาบ้าน นี่ไฟลามเข้ามาในบ้านแล้ว ตัวนี้มันคืออะไรวะ โอ้โหเย็ดแค่ บ้านระเบิด กูเปิดไมค์ยังวะเอาเปิดแล้วไอ้เหี้ยนึกว่าคุยไปทั้งหมดไม่ได้เปิด โอเค จบแล้ว เยสสวยงามเข้าไปในบ้านดิ เข้าในบ้านได้ป่าวะ ลองเข้าดิลองเข้าดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮีย เฮียเฮียเฮียตายเลยโอ้ยเย็ดแค่ เซิร์ฟเวอร์ตายโอเค ก็ขอจบ GTA part ที่เท่าไหร่วะ Story Mode แล้วกันไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน เอา mission fail ด้วย โอเคโอเคโอเคเราไปต่อไป part หน้า see you next part ครับผม